เดี๋ยวอีกประมาณ 10-20 กิโลต้องผ่านถ้ำเอราวัณนะครับ ว่าจะแวะไปเที่ยวถ้ำเอราวัณก่อน เพราะว่าเคยแต่ผ่านแต่ว่ารอบนี้ขอเข้าไปชมหน่อยนะ ฝนเพิ่งมาเริ่มตกไม่นานนี่เองครับเนี่ย สวยดีไปอีกแบบหนึ่งอีกประมาณ10 กว่าโลครับผม เป้าหมายเราก็คือถ้ำเอราวัณตอนนี้นะครับ ถ้ำเอราวัณแก่งหลวง เป็นยังไงเนาะ ไหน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  ทางเข้าอยู่ไหน
เลี้ยวซ้าย
อุ้ย อุ้ยใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ยบ้านแก่งหลวง ว่า เขามีเวลาปิดเปิดหรือเปล่าเนาะลืมดู แต่ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครับ บ่ายสามก็ปกติผมเห็นมีปิดก็จะปิดประมาณ5 โมงเย็น ก็น่าจะยังไม่ปิดหรอกมั้ง แต่รู้สึกว่าทางจะลงไปเรื่อยๆเป็นทางลงไปในหุบ แวบโอ้โค้ง โค้งจะเยอะไปไหน โอ้โห คนตัดถนนนี่สนุกเลยโอ้ เพราะมันตัดตรงไม่ได้เพราะมันดิ่งลงมาเขาเลยต้องใช้วิธี ค่อยๆโค้งลดระดับลดระดับลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆค่อยๆลง ถ้าทำตรงลงมาก็ <laughs> เหมือนรถไฟเหาะเลย แวว มีอาการหูอื้อนิดๆแล้ว โอ้โห โอ้โห พระเจ้าจอร์จโอ้โห อ้าวเริ่มมีไต่ขึ้นแล้ว โอ้เมฆฝนชนกับยอดเขา แต่เราต้องเลี้ยวขวาไปซะก่อน เพราะเราจะไปทางนี้ ฮะแม่น้ำยม โอ้โอในที่สุดเราก็เจอแม่น้ำยมแล้ว
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
200 เมตรเลี้ยวซ้าย อุทยานแห่งชาติดอยผากอง อ๋อ นี่จะได้ตาปั๊มของอุทยานแห่งชาติดอยผากองด้วย โอ้โห ด่านเก็บค่าบริการ อ๋อ นี่เหรอ แวบ มีคนอยู่ไหมล่ะเนี่ย แวบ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  ครับ เอาตาของอุทยานมีอยู่นี่ไหมครับ อ๋อครับ เดี๋ยวนะครับ ของก่อน ครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าฝนมันตกนะครับ ทางค่อนข้างลื่น เจ้าหน้าที่เขาเลยจะ นำขึ้นไปนะครับ นี่เหรออ๋อนี่เหรอ นี่เหรอ ใช่ไหม ครับผมเดี๋ยวเตรียมกล้องก่อน ครับผม อันนี้กำลัง มาขึ้นที่ ถ้ำเอราวัณนะครับผม เจ้าหน้าที่เขา ช่วยนำทางขึ้นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างลื่น อุตส่าห์มาถึงที่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอขึ้นไปดูหน่อยละครับผม พอหินมันโดนน้ำมันจะลื่น โอ้ โอ้โห โอ้ย ขาแข็งเลย
ก็ได้ครับ เนี่ยปากถ้ำตรงนี้มันจะลื่นนิดหน่อย
โอ้ย
พักก่อนครับ พักหายใจก่อน
โอ้ย โอ้ย บอกแล้วให้ออกกำลัง ตายไปทีนี้ แหก โอ้ชัน
ครับก็170 เมตรความสูงมันก็
โอ้ ที่โครงบานเลย
เนี่ย
โอ้ลืมเอาไฟไว้ไหม
นี่ครับผมเอามาเดี๋ยวครับ
โอ้
เนี่ยมันจะลำบากตรงนี้ ไปถึงตรงนู้นนิดหนึ่ง ข้างในจะเป็นห้องโถงกว้าง เดินสบาย
โอ้ครับ
มันจะลำบากช่วงนี้นะครับมันจะลื่นตรงนี้แหละ ค่อยๆเดินไปนะครับ
โอ้
เย็นๆพักหายเหนื่อยก่อน
โหเดี๋ยวพักก่อน
ครับผมพักก่อน
หายใจไม่ทัน
ครับ
50 กว่าแล้วนี่มันก็เหนื่อยเร็วขึ้นจริงนะ
ครับ
เฮ้ย ถ้ามาเองใส่ต้องได้พัก3 รอบนู้นกว่าจะมาถึงเนี่ย
ค่อยๆลงมานะครับ
ครับ
เพราะว่ามันลื่นลื่นมาก
โอ้โห
ทีนี้ก็ ขีดอันตรายแล้วตรงนี้ก็สบายแล้วครับเดิน
อ๋อ
ไฟฉาย
โอเค
เห็นไหมฮะ
อย่างนี้มันถึงจะกล้องมันถึงจะ
เห็นไหมครับ
อ๋อนั่นไง
ถ้าช่วงหน้าแล้งน้ำจะไม่ไหลไม่มีเลยนะครับ มันช่วงหน้าฝน น้ำจะขังอยู่ เป็นห้องโถง
อ๋อไม่รู้ว่า
น้ำจะหยดลงมา
อ๋อนี่ หวังว่ากล้องคงจะเห็น อ๋อนี่ ต้นกำเนิดเอาเอ้ยรากไม้อย่างนี้
รากไทร
อ๋อ
เพราะว่าข้างบนเป็นต้นไทรขนาดใหญ่มากมันจะทะลุจาก
อ๋อ
ข้างบนลงมา
โอ้เริ่มเลย
นี่แหละครับเป็นที่มาของชื่อถ้ำ
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้ครับ
เดี๋ยว
เป็น งอกหินย้อยที่มีรูปลักษณะคล้ายๆกับหัวช้างเอราวัณ
ไหนฮะอ๋อนี่ไง
ครับผมครับ ครับ
เดี๋ยวฉายพร้อมกันนะมันสว่างสว่าง
ครับ นี่คือส่วนตา งวงมัน
อ่า
ครับ หู
อ่าฮะ
เราจินตนาการเอานะครับแต่เป็นที่มาของชื่อถ้ำเอราวัณนะฮะ
ครับ อ๋อ
เป็นหินงอกหินย้อย
เดี๋ยวนะผมส่ง
ที่มีรูปลักษณะคล้ายๆกับหัวช้าง
ลองดูที่มันได้ภาพหรือเปล่า อ่า
นี่แหละครับเป็นที่มาของชื่อถ้ำเอราวัณ
อ๋อเนี่ยถ้ำเอราวัณ
ครับผมเป็นรูปลักษณะคล้ายๆ
นี่ตานี่ห
ครับครับผมมีงวง
ู นี่งวงนี่
ครับ
โอเค เริ่มมีแบบว่าวับนิดๆนะ โอเค
เดี๋ยวเราไปดูค้างคาวกันเนาะค้างคาวที่ไม่ใช่
ที่เมื่อกี้ป่ะฮะ
ครับผม
อ๋อ โอ้ดีมากเลยครับวันนี้ ที่พามาเที่ยว <laughs> โอ้ชื่ออะไรนะครับผมอ๋อครับพี่ทวีนะครับพี่ทวีพามาเที่ยวครับผมวันนี้
เป็นอ่างเป็นเขื่อนเลยครับเห็นไหม
โอ้โห
น้ำใส
โอ้โหสุดยอดแล้วเนี่ย
ครับเห็นไหมครับสวยไหมครับเขาทำเอง
แต่
<laughs> ธรรมชาติ
เออมันกำลัง
คล้ายๆกับไอเขาทำเป็นเขื่อนเป็นอ่างเลยเป็นนั่นเลยครับ
อ่าใช่ แล้วไอ้นี่ลักษณะนี้มันก็จะไม่เกิดเป็นแท่งเนาะ
ครับ
ไอ้นี่มันลักษณะว่าลงมาแล้วแบะกระจายออก
ครับผม ครับครับใช่ครับเลยมาเป็นอย่างนี้
แต่มันจะใหญ่หน่อยเนาะเพราะมันแบะเนี่ย
ครับ ครับ
บานออกมา <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะถ้ามันจับกันได้หนาพอเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อาจจะนี่ติดหานี่ <laughs> เอ้ยนี่ไง ไม่แน่นะนี่ไงนี่อันนี้น่าจะมาข้างบนเนี่ย ชั้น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 เลยนะ
ครับครับ
โอ้ยกี่ร้อยปีกี่พันปีดูดิ
เออ
กว่าจะได้แต่ละเนี่ย
ครับ
<laughs> แค่ใครไปแกล้งมันเอากระดาษไปวางขวาง
นี่ถ้าสมมติว่าน้ำมันไม่ไหลจริงๆนะแสงประกายจะเปล่งออกมาเลยนะครับ
<laughs> อ่า
ส วยมากเลยครับระยิบระยับเลยครับครับผมมันโดนน้ำครับมันซึมเข้าไปเลยไม่เกิดแสง
อันนี้มันโด นไอ้นั่นน้ำ อ่า ใช่ใช่
เราต้องมาหน้า
หน้าหนาวหน้าแล้ง
หนาวครับเรามาดูอีกทีหน้าหนาว
ครับ
จะแสงประกายเต็มเลยครับ
เออใช่ ห่วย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  เอาแล้วเอาแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยแจกแล้ว เดี๋ยว ปิดก่อน ทีละ step ช้าๆนะครับ อึบโอเค เหน็บหลังน่าจะ work กว่า อึบ เขาบอกขาลงชีวิตจะดีกว่าขาขึ้น
ต้องเบรก <laughs> ต้องตอนขึ้นก็ต้องใช้เกียร์หนัก
โอ้นี่ขึ้นมาแค่เมื่อกี้นี่เดี๋ยว อะไรนี่เดี๋ยวปึ๊บ ก็ลูดปิดดีๆก่อน ช่วงฉุกละหุกดันมาล่วงตอนกำลังเข้าได้เข้าเข็ม ล่วงปวดไป
ทีนี้ก็ ค่อยๆเดินลงไปครับแต่ว่าเดินตอนเดินลงนี่จะลำบากตอนกว่าตอนขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ผมว่า
ผมว่านะครับ
จังหวะมันอะ จังหวะหลุย
ไม่ไก่ตายนะครับ
อ๋อ โอ้วันนี้โชคดีวิดีวีมาพาเที่ยว โอ้ย ถ้ารองเท้ารุ่นไม่มีดอกนี่แม่
แต่ผมรองเท้าแตะนี่ผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
โอ้ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับ
ระวังนะครับ เพื่อความชัวร์ขอจับทุกขั้นเลย
ใช่ครับ
เรามั่นใจว่ารองเท้าเขาผลิตมาดีแต่เราไม่มั่นใจในขาเรา
อ้าว <laughs>
เราไม่ได้โทษรองเท้า โทษว่าขาเรามันสั่นเอง ครับผมเนาะครับขอบคุณมากครับ บ้านพักหลังเท่าไหร่ครับ
ให้นะ ถ้าหลังใหญ่นี่800 บาท ถ้าหลังเล็กก็400
800
บาท
อ๋อครับ
ถ้ามากางเต็นท์นี่เอามาเองก็หลัง30 บาท
อ๋อ
ถ้าทางอุทยาน เต็นท์อุทยานก็250นอนได้2
อ๋อ
หรือ 3 คนครับผมต่อหลัง
ครับเพราะผมมีเต็นท์มา
จะมีห้องแอร์อยู่ด้านนอกเป็นหลังใหญ่เลย นอนได้ 40 คน
อืม ครับ
เป็นหญิงเป็นชายนะครับ รวมทั้งหมดก็80 คน เราคิดก็4,500ต่อหนึ่งคืน
อืม
ครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเนาะ
หลังหนึ่งก็ 40 คนนะครับเป็นอาคารใหญ่ครับ
อ๋อ ผมมาปกติจะติดเต็นท์มาด้วย
อ๋อครับผมเนี่ยได้ธรรมชาติเลยนะถ้านอนกลางคืน
<laughs> ครับ มันจะมีกี่โซนนะถ้าเป็นกลางเต็นท์อันนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ใช่ครับผมเราจะเลือกนอนได้เลยได้เลยครับได้หมดอะครับ
ริมน้ำ อ๋อ
ครับตรงนู้นก็ได้วิวดี ลองมานอนพักแรมสักคืนครับสนุก
<laughs> ครับ <laughs> ทำเลหน้านั้นอยู่เดี๋ยวเดือนเอ้ยไม่ใช่สิ
ครับ
สัปดาห์ที่4ก็เข้าหนาวแล้ว
ครับใช่ครับผม
ก็หนาวถึงกุมภานะเห็นเขาว่า
ครับ
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยว
ยังไงโชคดีนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผมครับ <laughs>
สวัสดีครับ ถ่ายดูประวัติอะไรตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ อันนี้ประวัติคร่าวๆของถ้ำเอราวัณ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาปิดคลิปในสถานที่ใหม่นะครับผม ริมสะพานเลยครับผม ก็ตอนนี้ภารกิจจังหวัดแพร่แล้วก็ถ้ำเอราวัณลุล่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปใน ที่ไหนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับผม ก็นี้ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ